นอกจากมันสำปะหลังก็มีมังคุดนี่แหละครับที่ปีนี้ราคาตกต่ำค่อนข้างมากนะครับอย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมังคุดคุณภาพสูงนะครับเกรดสำหรับการส่งออกปีนี้เกษตรกรเขาบอกว่าต้องเตรียมทำใจรอเลยนะครับกับภาวะการขาดทุนที่กำลังจะมาถึงคุณกฤษณะธิวัฒน์ศิริกุลผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชมีโอกาสไปติดตามประเด็นนี้มาครับ
ราคาถูกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นราคามังคุดหรือทุเรียนจะมีปัญหาต่างๆมากมายเข้ามายังในพื้นที่
ซ้ำรอยอีกครั้งในเสียงสะท้อนของเกษตรกรชาวสวนมังคุดต่อหน้านายจตุพรบุรุษพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หลังเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงไม่ถึง 24 ชั่วโมง แล้วเดินทางมานั่งรับฟังปัญหาของพวกเขา หลังจากเริ่มฤดูเก็บเกี่ยวมาแล้วราว 2 สัปดาห์ แต่หลังจากวันรุ่งขึ้น ราคากลับดิ่งลงเหลือเพียง 8 บาท จากต้นทุนการผลิตมังคุดคุณภาพที่สูงมากกว่า 20 บาทต่อกิโลกรัม
ค่าปุ๋ยค่ายาต้นทุนค่าฉีดยา
ต้นทุนดี
ค่าเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ
ค่าบำรุงรักษา
ดูแลบำรุงรักษา ตัดหญ้าค่าน้ำมัน
เราใช้ทุนไปเยอะไหมถ้าปี
ไม่เยอะ
ต่อฤดูกาลนี่ครับ
จะถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีนี้เราก็ดูแลเหมือนปีที่แล้วพอปีที่แล้วราคาดีปีนี้แย่หมดทุกอย่าง
ครับ
เอาต้นทุนจากปีที่แล้วมาเพื่อจะลงปีนี้ซึ่งกลายเป็นไม่เรื่อยเลย
ไม่น้อยกว่า 6 เดือนในรอบผลิตตามฤดูกาลจากรอบที่แล้วจนสู่การเก็บเกี่ยวในฤดูนี้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกร การบำรุงรักษาทุกรูปแบบล้วนใช้ต้นทุนสูงเพื่อให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาดส่งออก นั่นยังไม่นับรวมค่าเก็บเกี่ยวผลผลิตหากมีราคาต่ำกว่า 20 บาท กติกาค่าแรงคือ50%ของราคา หากมีราคา 8 บาทเกษตรกรได้รับเพียง 4 บาท อีก 4 บาทคือค่าแรงที่ได้กลับมาของเกษตรกรในฤดูกาลนี้คือความล้มเหลว
ถ้าราคาเป็นแบบนี้จนจบ ฤดูกาลผลของผลไม้ ผลที่ตามมาของชาวสวนก็คือจะไม่มีเงิน ไปใช้หนี้ธ.ก.ส.แน่นอนแล้วก็ ไม่มีเงินที่จะ เหลือใช้จ่ายหลังจากมังคุดจบฤดูกาลแล้วเพราะมังคุดเป็นปีละครั้งหรือปี 1-2 ครั้ง
ฤดูกาล 2568 แม้ผลผลิตจะมีปริมาณต่ำกว่าคาดการณ์จากความแปรปรวนของสภาพอากาศ ไม่ได้หมายความว่าปริมาณผลผลิตน้อยลงจะทำให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นตามที่ควรเป็น ตลาดมังคุดส่วนใหญ่ของนครศรีธรรมราชและภาคใต้เน้นเพื่อการส่งออกหรือตลาดบริโภคในประเทศที่มีสัดส่วนต่ำกว่า ทว่าผลผลิตที่มีคุณภาพและมีปริมาณน้อยไม่ใช่ตัวบ่งชี้ถึงราคา แต่นี่คือตัวชี้วัดความแข็งแกร่งในวงจรอิทธิพลเหนือตลาดของกลุ่มผู้ซื้อรายใหญ่
สินค้าเรื่องตั้งแต่การพื้นที่การผลิต ลักษณะของปุ๋ย การดูแล
กลับอยู่ที่ 280 ถึง 420 บาทต่อกิโลกรัม ตัวเลขนี้คือผลกำไรมหาศาลของนายทุน สะท้อนความแตกต่างของเกษตรกร นายทุน กลไกภาครัฐ กลไกตลาดมังคุดในประเทศไทย กฤษณะ ทิวศิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราช รายงาน